ฉันจะหาแม่ครัวที่ไหนแล้วเนี่ย
ติงดิ้ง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 ติงติงติง
พี่หมาย เมียพี่เขาเป็นอะไร นั่งหน้าเครียดเป็นเขียดโดนกบข่มขืนเชียว
ไอ้นุ้ย คำด่าแกเจ๋งมากว่ะ อาจารย์ เป็นไรจ้าน้องปอบ
อย่ามากวนฉันนะยิ่งคิดอะไรไม่ออกอยู่ที่โรงเรียนฉันเขาจะจัดสัมมนาพรุ่งนี้ แม่ครัวที่หามาเนี่ยดันมาป่วยซะก่อนเขาก็เลยลงมติให้ฉันหาแม่ครัวใหม่มาทำแทนยังคิดไม่ออกไม่รู้จะหาที่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่แล้วลองหาหลังฝาชักโครกดูหรือยังล่ะ
แม่ครัวที่โรงเรียนยานป้าเป็นแมลงสาบเหรอครับ
โอ้โห จัดเรียนขวดไปเลยป่ะโอ้โหทุเรศจริงๆโอ้ ไอ้นัดมานี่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 
เอาลง
แกรู้จักแม่ครัวฝีมือดีๆสักคนไหมล่ะ พามาให้เมียฉันหน่อยสิเขาจะพาไปทำอาหารงานสัมมนาอาจารย์ที่โรงเรียนเขา รับรองเมียฉันไม่จบไส้แม่ครัวแน่
ทำไมไม่ลองไปถามป้าน้อยร้านหน้าปากซอยดูอะครับ
ถามแล้วไม่มาปัญญาอ่อน
เขาไม่มาทำไมไปด่าเขาปัญญาอ่อนน่ะ
ไม่ได้ด่ายายน้อยปัญญาอ่อนไปแล้วทะเลาะกับผัวผัวเอากระทะฟาดตอนนี้อยู่ศรีธัญญา
โอ้ น้องปอบ ไปอยู่ศรีธัญญาไหมล่ะเดี๋ยวให้เงินเดือน
ฉันจะหาแม่ครัวที่ไหนแล้วเนี่ย
ติงดิ้ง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 ติงติงติง
อ๋อแผ่นติดเดี๋ยวทุบให้
อาจารย์ป้าครับ พูดถึงคนทำอาหารฝีมือดีๆแล้วเนี่ยอาจารย์ป้าลืมนึกถึงใครคนหนึ่งไปหรือเปล่าครับ
ใช่
ลืมนึกถึงผมไปเลยใช่ไหม
โอ้ลืมนึกไปเลยว่าที่ปากซอยมีร้านยายสมอีกร้านหนึ่ง
ผม อาจารย์ป้าครับให้ผมไปทำอาหารในงานสัมมนาของอาจารย์ป้าเอาไหมครับ
โอ้ยเฮ้นัด ไม่ใช่ทำกินแค่ 4-5 คนนะเว้ยนี่ทำเป็นหม้อใหญ่ๆเลยนะเว้ยก็จะไหวเหรอวะ
พี่นัทไม่ต้องเป็นห่วงเลยสมัยที่ผมอยู่เชียงใหม่นะผมเคยไปช่วยแม่ตามงานวัดงานบวชงานบุญมาแต่งมาก่อนแล้ว
ไปช่วยทำอะไรวะ
ปูโต๊ะ ล้อเล่น ทำกับข้าวนี่แหละอาจารย์ป้าครับเชื่อฝีมือผมครับผมทำได้
โอ้โหตายแล้ว
เอ้ยอาจารย์ป้า
ขอบใจมากลูก พ่อหลิวเตอร์หัวมาช่วยซูชิไว้ทันเวลาพอดี
ซูชี หน้าอย่างนี้นะไปทำชูชีปลาร้าดีกว่ามั้ง
อะไร
โอ้จ้าเปล่าจ้าโอ้พ่อหลิวเตอร์หัวคนดีของแม่ดาวซูชิ โอ้เขาจังดีจริงๆอยากจะอ้วก
อะไรได้ยินนะ ได้ยินนะ
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm ว่านัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอน5 โมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
ของเธอน่ะฉัน